แพ้แชมพูง่ายมาก แล้วก็ผมร่วงร่วงตลอดเวลาเลย หาผลิตภัณฑ์ที่ถูกใจไม่ค่อยได้ พอเราใช้ใช้ไป มันก็จะมีปัญหาว่า เออ มันจะเป็นคันๆ แล้วก็มันก็ไม่หยุดร่วง เมื่อก่อนนะร่วงหนัก และใช้อะไรมันก็ไม่ดีขึ้น เป็นคนทำสีผมบ่อย เราต้องทำสีให้ลูกค้าดูว่าสีไหนเทรนมา ทีนี้หนังศีรษะเราแพ้ง่ายมาก แล้วมันก็เลยร่วงเยอะเลย เริ่มเปิดใจไปซื้อผลิตภัณฑ์ของ ไลโอมาใช้ ก็ใช้ไปก็คิดไปนะว่ามันจะได้ผลไหม เมื่อก่อนอะเส้นผมมันจะหลุดตามหมอน ตามห้องน้ำห้องนอน มันจะกวาดทุกวันเลย หลุดออกมานี่แบบตกใจมาก เวลาสระผมนี่หลุดออกมาเป็นกำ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 แต่พอมาใช้ตัวของ ไลโอ เวลาเราสางเนี่ยมันก็จะหลุดร่วงได้น้อยกว่าเมื่อก่อน ก็รู้สึกว่าประทับใจในสินค้าของเขา แล้วก็สังเกตลูกผมมันก็จะขึ้นด้วย แล้วก็จะแอบดีใจว่าผมจะหนาแน่ๆเลย